เราก็เลย
นี่คือทุกคนเข้ามาถึงก็ตัดได้เลยเก็บได้เลย
ตัดได้เลยตัดได้เลยมันคือร้านชาบูที่เราทำน้ำซุปหม้อต่อหม้อแล้วมีน้ำซุปถึงสิบสี่น้ำซุป
โอ้โห ซุปแต่ละซุปเขาจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ แซ่บมาก โอ้บ้านสวนของเรา ร่มรื่นอะไรเช่นนี้ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมพิรมนนะคะมาในรายการลุยตามหนังไม่ใช่ค่ะวันนี้นะคะลูกปั่นณชยาสงวนสุขนะคะเรายังคงอยู่ในรายการลุยตามหนังและวันนี้เรามาตามหนังเรื่องคุณชายใหญ่คุณผู้ชม เป็นเรื่องวุ่นๆในตระกูลวงคำเหลาแต่ก็มีฉากที่เป็นบ้านป่าบ้านสวนที่เป็นธรรมชาติซึ่งเป็นบ้านของนางเอกที่ใช้ชีวิตอิงไปกับธรรมชาติซึ่งพอปัดเห็นบรรยากาศแบบสวนผักแล้วชวนให้คิดถึงการใช้ชีวิตการอยู่การกินที่เป็นธรรมชาติแท้ๆเลยค่ะ
กำลังสวยเลยอ่ะใส่เข่งไว้
คุณผู้ชมคะจากฉากที่คุณผู้ชมได้ชมไปนะคะในคุณชายใหญ่เราพามาที่นี่ค่ะบ้านสวนอบอวลรัก ที่นี่เป็นแบบพื้นที่ที่เป็นแปลงผักคุณผู้ชมนี่พี่นพพี่นพให้เล่าคอนเซ็ปต์นิดนึงของบ้านสวนอบอวลรักค่ะ
ครับ ก็เป็นร้านชาบูที่ปลูกผักปลูกเห็ดเองนะครับ
ค่ะ
คือมันเป็นสวนเดิมของของคุณพ่อคุณแม่ที่เขาทำเอาไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ทำสวนแบบปกติเหมือนเขาไม่เป็น
ค่ะค่ะ ค่ะ
ที่เขาปลูกกล้วยปลูกหมากอย่างเงี้ยครับเราเรารู้สึกว่าเออมันต้องเอามาประยุกต์ให้มันเข้ากับ
อ่า ค่ะ
อ่าสิ่งที่เราพอจะทำได้อะไรเงี้ยครับอา
เออมาเป็นแบบสมัยใหม่คือผักนี่มีกี่ประเภทนะคะพี่นพค่ะ
ก็จะมีหลายหลายชนิดนะครับก็ปะปนกันไปตามแล้วแต่ฤดูกาลด้วย
ค่ะ ค่ะนี่คือทุกคนเข้ามาถึงก็ตัดได้เลยเก็บได้เลย
เราก็เลย ตัดได้เลยตัดได้เลยครับตัดได้เลย
อืมเห็นบอกที่นี่แบ่งเป็นโซนนะพี่นพค่ะ
ครับผม
โซนแบบไหนบ้างคะคือตรงเนี้ยเราตัดผักได้เป็น watercress แล้วมีโซนอะไรอีกบ้างคะ
ครับ ถ้าเป็นโซนเกี่ยวกับร้านอาหารก็จะมีโซนบ้านในสวนนะครับ
ค่ะ
ลานริมน้ำเป็นโซนห้องแอร์แล้วก็ที่เป็นโซนคาเฟ
ค่ะ
แต่คาเฟนี้จะเป็นคาเฟชาคาเฟขนมปังแล้วก็ไอติม homemade
อ๋อ โอ้โหครบวงจรมากเลยอ่ะมีทั้งของคาวแล้วก็ของหวานด้วย
<chuckles>
โหถ้าใครชอบกินผักบุ้งนี้ไม่ตัดหมดสวนเลยเหรอคะพี่นพ
<laughs> จริงๆมีมีพอสมควรแต่ว่าผักบุ้งร้านเราเนี่ยครับมันจะเป็นผักบุ้งต้นอ่อนเขาว่ากันว่านะครับ
ค่ะ
ว่ามันมีประโยชน์มากกว่าผักบุ้งต้นแก่ที่นี่ที่เป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งคือผักโขมนะครับ
ถ้า ผักโขม
ผักโขมใช่ครับจะเป็นสายพันธุ์ที่เราเอามาจากต่างประเทศด้วยนะครับจากประเทศจีนด้านนี้ครับด้านนี้
อยู่ไหนคะพี่นพคะ นั่นนี่อ่ะไปลุยกันต่อพี่นพอันนี้คือเดินมาตัดได้ตลอดไหมอะคะ
ตลอดครับ
<laughs> กินชาบูแล้วก็เดินมาตัดผักได้ผักหมดก็มาเติม
ใช่ครับอยากจะทานอะไรลูกค้าก็ต้อง มาเดินเลือกเอาเลย
โอ้ยนี่ผักครบแล้วนะคุณผู้ชม
ครับ
เราอยากรู้เหลือเกินว่าชาบูร้านนี้มันเด็ดยังไง
เด็ดเหรอครับมันคือมันมันคือร้านชาบูที่เราทำน้ำซุปหม้อต่อหม้อแล้วมีน้ำซุปถึงสิบสี่น้ำซุป
โอ้โห
อ่าก็จะเป็นตระกูลมะพร้าวที่เป็นตระกูล signature คือซุปต้มยำน้ำข้นมะพร้าวอ่อน
ค่ะ อ่า
แล้วก็ซุปมะพร้าวหลงหม้อ
โอ้โหตายแล้วตายอยากกินแล้วก่อนนะคุณผู้ชมเก็บผักเรียบร้อยแล้วค่ะไป
ครับ ครับ ไปครับไปครับ
น้ำซุปมีสามน้ำซุปด้วยกันนะคะก็คือซุปต้มยำซุปบ๊วยและซุปปลาค่ะคุณผู้ชมตัวชาบูค่ะเขาจะมีเนื้อแล้วก็มีหมูให้เลือกเอาแล้วแต่คนเนื้อเขาแบบน่าทานมากมีแบบเนื้อสไลด์แล้วก็แบบติดมันหน่อยๆใส่ไปในซุปบ๊วยสักหน่อย นี่นะคะน้ำจิ้มเขา มีซีฟู้ดกับน้ำจิ้มแบบสุกี้ชาบู แซ่บมาก ใครชอบทานหมูนะคะควรจะสั่งอย่างยิ่งเพราะว่า หมูเขามีไข่ตอกมาให้ข้างบนด้วยเป็นแบบนี้ ซุปแต่ละซุปเขาจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์นะคะ เพราะแบบกลมกล่อม สดใหม่เพราะเขาทำหม้อต่อหม้อ ในทั้งผักโขมแล้วก็ watercress นะคะ ทานชาบูชาบูอร่อยอร่อยเป็นของคาวไปแล้วนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มาทานของหวานและที่นี่พี่นพบอกว่าเพิ่งจะเปิดไม่นานใช่ไหมคะเป็นอะไรคะที่นี่
ครับผมเกือบ อ่าเป็นคาเฟ่ครับชื่อว่าอบวรักยามหวาน
มีอะไรเสิร์ฟบ้างคะพี่นพที่นี่
อ่าเป็นเน้นเมนูชานะครับเป็นแต่ว่าเป็นชาชงมือเหมือนสมัยโบราณแล้วก็จะมีไอติมที่เป็นไอติม
ค่ะ
homemade ทำเอง
อุ้ย feel คือแบบ
ครับผม
feel good มากเลยนะคุณผู้ชมมาที่นี่คืออยากพี่นพฝากร้านนิดนึงสำหรับคนที่อยากจะมาทานชาบูด้วยมาทานขนมด้วยค่ะ
ครับก็ชื่อร้านบ้านสวนอบอวลรักนะครับอยู่ถนนสาขากรุงเทพนะครับอยู่ถนนประชาอุทิศสิบสี่
ค่ะ
ฝั่งธนราชบูรณะครับเข้ามาสุดซอยได้เลย
ค่ะ
ครับแล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งที่สาขาระยองครับ
ค่ะ
อยู่พัฒนานิคมซอยสิบสอง
วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่นพมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
และจะชวนพี่นพพาไปดูต่อนะคะสำหรับเรื่องคุณชายใหญ่เป็นบรรยากาศบ้านสวนเช่นเดียวกันค่ะออกอากาศทาง True four U ช่อง ยี่สิบสี่ เวลา สองทุ่มครึ่งอยากให้พี่นพไปดูพร้อมๆกันได้นะคะ
ครับ ได้ครับ
แล้ววันนี้นะคะหมดเวลาของลุยตามหนังนะคะลูกปัดและพี่นพลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดยใส่แมสเว้นระยะห่างล้างมือ สิบสอง วิถีประชาลงมือทำทันที